สวัสดีครับผมนิธิ ตันติพูล 5310063176 วันนี้นะครับผมจะมาประกอบนะครับส่วนหน้าของจักรยานนะครับ เลือก Assembly นะครับ ขั้นแรกนะครับทำการนะครับ เลือกนะครับชิ้นส่วนของจักรยานก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับเราเลือกแฮนด์จักรยานมาก่อนนะครับ ปรับแฮนด์จักรยานนะครับ ให้อยู่นะครับ Move Component นะครับ ปรับแฮนด์ของเรานะครับให้อยู่กึ่งกลางก่อนนะครับ ก็คือเริ่มแรกนะครับ แฮนด์จักรยานของเรานะครับ เราจะทำการนะครับ float ก่อนนะครับ แล้วทำการ move component นะครับ เลือก to xy position นะครับ กดที่ชิ้นส่วนนะครับ แล้ว apply นะครับ จะได้อยู่แกนกลางนะครับ กดถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ fix นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเรียกชิ้นงานนะครับ คือกริบมือจับนะครับ ทำการเรียกกริบมือจับมา 2 อันนะครับ ขั้นแรกนะครับ คลิกที่กริบมือจับแล้ว control นะครับ ที่ชิ้นงาน 2 ชิ้นนี้ที่เราจะทำการติดกันนะครับ กด mate กันนะครับ มันจะทำการ concentric แล้วกดกลับด้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนนะครับ อันนี้นะครับ เราจะทำการสวมนะครับ เข้าไปนะครับ ก็กดที่ผิวด้านในนะครับ ถ้าเราต้องการสวมให้พอดีกับส่วนไหน แล้วก็คลิกที่ส่วนนั้นนะครับ อันนี้จะเลือกผิวส่วนนี้นะครับ คือผิวนี้นะครับ มันก็จะทำการสวมให้เราอัตโนมัตินะครับ กดโอเคนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ระหว่างชิ้นนี้นะครับ กับชิ้นนี้นะครับ ก็ทำการเมทกันนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนนะครับ ทำการนะครับคลิกที่ผิวด้านในนะครับ แล้วก็คลิกที่ผิวนี้นะครับ มันก็จะทำการเมทกันนะครับ กดโอเคนะครับ <coughs> เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ส่วนของแฮนด์นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนของคอจักรยานนะครับ เรียกคอจักรยานออกมานะครับ เรียกมา1ชิ้นนะครับ เรา จะทำการสวมคอจักรยานนะครับ ไปที่ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่แผ่นนี้นะครับ และแผ่นนี้นะครับ เลือกเมทกันนะครับ ให้เมทเนี่ย concentric กันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ mate concentric แล้วนะครับ แต่สังเกตทิศทางนะครับ ทิศทางมันยังไม่ ได้นะครับ เราทำการนะครับ เลื่อนทิศทางนะครับ ก็คือ เราจะทำการนะครับ คลิกทิศทางนะครับ ก็คือส่วน ของผิวนะครับ ที่เราจะทำการสวมเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เอาใหม่นะครับทำการ mate ใหม่นะครับ โดยการ mate ที่ right plane ของแฮนด์และของคอนะครับ right plane ของแฮนด์นะครับ และ right plane ของคอจักรยานนะครับ ทำการ mate กันนะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่มันยังสามารถเลื่อนได้อยู่นะครับ ยังสามารถหมุนได้นะครับ เราจะทำการให้หมุนไม่ได้นะครับ ก็คือเราจะทำการนะครับ กดที่ top plane นะครับ ของคอจักรยานนะครับ และ top plane ของแฮนด์จักรยานนะครับ ให้มัน parallel กันนะครับ ถ้า parallel กันแล้วนะครับ มัน ตัวส่วนของตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถขยับไปได้นะครับ ทำคอจักรยานเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนนะครับของ แกนคอหมุนนะครับ ดึงแกนคอหมุนมา 1 แกนนะครับ ทำการ mate กันเหมือนเดิมนะครับ ขั้นแรกนะครับ คลิกที่ผิวด้านในนะครับ กด Ctrl คลิกที่ผิวนี้นะครับ กด mate นะครับ มันก็จะ concentric กันนะครับ กดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ และ ผิวของด้านนี้นะครับ สักครู่นะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เปลี่ยนผิวนะครับ เป็นผิวนะครับ เป็นผิวด้านในนี้นะครับ กับผิวของส่วนนี้นะครับ กด mate นะครับ มันจะทำการ confidence ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคไหมครับ ก็กดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ เราก็จะได้ส่วนของ ก้านมาแล้วคอนะครับ คอแล้วก็แกนคอหมุนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวประคองหน้านะครับอ๋อโอเคครับ ตัวประคองหน้านะครับ ดึงตัวประคองหน้าออกมานะครับ ทำการนะครับทำเหมือนเดิมครับ คือคลิกที่ผิวนี้และผิวนี้นะครับ ทำการ mate กันนะครับ ผิวนี้นะครับ และผิวนี้นะครับ ทำการ mate กันนะครับ กดถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนนี้ลงมานะครับ อาจจะยังหมุนได้อยู่นะครับ เลื่อนนี้ลงมานะครับทำการนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ และผิวด้านในนะครับ ให้ confidence กันนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับยังสามารถหมุนได้อยู่นะครับ ทำ top plane นะครับของตัวประคองหน้านะครับ top plane นะครับ right นะครับ right plane ของตัวประคองหน้านะครับ กับ right plane นะครับของแฮนด์จักรยานนะครับ ให้มัน parallel กันนะครับ กดถูกต้องนะครับ เท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนไม่ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการใส่นะครับ ตัวของตะเกียบหน้านะครับ ลากตะเกียบหน้าออกมานะครับ 2 ตัวนะครับ ตะเกียบหน้าอันแรกนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ และผิวด้านนี้นะครับ กดเมจกันนะครับ ถูกต้องนะครับ มันยังเลื่อนได้อยู่ถูกไหมครับ แต่เราจะทำการนะครับ คลิกที่ผิวนี้นะครับ และส่วนของผิวนี้นะครับ ให้ tangent กันนะครับ กดโอเคนะครับ ชิ้นนี้ทำเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของนี้นะครับ และส่วนของผิวในนี้นะครับ ให้ concentric นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ ผิวนี้นะครับ แล้วก็ผิวของส่วนนี้นะครับทำการนะครับ tangent กันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการนะครับ ใส่สปริงนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับทำการหมุนตัวนี้นิดนึงนะครับ ให้มันไปทางทิศทางเดียวกันนะครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยทำต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเราทำการใส่สปริงนะครับ เลือกสปริงออกมานะครับ ออกมา 2 อันนะครับทำการนะครับ mate สปริงนะครับ โดยการคลิกที่ตัวนี้นะครับ และ control ที่ผิวนี้นะครับ กด mate กันนะครับ กดกลับทิศนะครับ มันก็จะทำการใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัว tangent นะครับ ตอนนี้สปริงเรายังเลื่อนได้อยู่ถูกไหมครับ กดที่ผิวนี้นะครับ และผิวนี้นะครับ ให้มันนะครับ tangent กันนะครับ กดโอเคนะครับ อ๋อ ตอนนี้สปริงมันยังลึกเข้าไปอยู่นะครับ โอเคนะครับ พยายามทำให้ผิวของสปริงนะครับ แก้ไขนิดนึงนะครับ เลือกที่ตัวนี้นะครับ View Mate นะครับทำการลบ tangent ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ สักครู่นะครับทำการลบ tangent ก่อนนะครับทำใหม่นะครับ <coughs> สปริงตัวนี้นะครับ เอาผิวนี้นะครับ กับนี่นะครับ mate กันนะครับ โอเคนะครับทำการกลับทิศนะครับ เลื่อนเข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการนะครับ โอเคนะครับ ส่วนของนี้นะครับ และส่วนของนี้นะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ สปริงอาจจะกินกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ผิวนี้นะครับ และผิวนี้นะครับ ทำการนะครับกลับทิศของสปริงนะครับ ให้สปริงเนี่ยลึกเข้าไปนะครับ ถ้าสปริงยังไม่ได้ที่นะครับ ให้เราทำการนะครับ เลื่อนใหม่นะครับ เป็นตัวนี้และตัวนี้ mate กันนะครับ แล้วกลับทิศนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ใช่ไหมครับทำการแก้สักครู่นะครับ โอเคครับ เอาใหม่นะครับทำการ mate กันใหม่นะครับ โอเคนะครับ กดกลับทิศนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนสปริงนะครับขึ้นไปนะครับ ให้สปริงนะครับ ส่วนของผิวนี้นะครับ และของผิวนี้นะครับ สักครู่นะครับ ผิวนี้นะครับ กับผิวนี้นะครับ เมทกันนะครับ โอเคนะครับ แทงเจนกันนะครับ แล้วก็ได้ผิวของสปริงแล้วนะครับ แก้ตัวนี้นิดนึงนะครับผม ตัวนี้เนี่ยสปริงอาจจะกินมาอยู่บ้างนะครับ ให้ทำการนะครับ ดูตัวนี้ใหม่นิดนึงนะครับ นี่ครับวิวนะครับ ลบแทงเจนออกก่อนนะครับ โอเคครับ ลบแทงเจนออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทำการเลือกสปริงนี้ใหม่ กดความสัมพันธ์ใหม่นะครับ เป็นตัวล่างนะครับ กับผิวนี้นะครับ ให้เมสกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนนะครับ ตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ที่ถูกไหมครับ เรากลับทิศมันนะครับ โอเคนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ กดใหม่นะครับ เมสกันนะครับ กดกลับทิศทางนะครับ กดกลับทิศนะครับ ใหม่นะครับ ตัวนี้เมทกันนะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ กดกลับทิศนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกนะครับ ผิวด้านบนนะครับ กดถูกต้องนะครับ เลือกผิวด้านบนนะครับ กับส่วนนี้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ กดโอเคนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ได้สปริงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่นัทนะครับ โดยการเลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ เราไปที่ Toolbox นะครับ ซึ่ง Toolbox นี่กด Add นะครับ เข้าไปนะครับ Toolbox ก็จะโผล่ขึ้นมา แล้วเลือกของดินนะครับ เลือกนัทนะครับ เลือกเป็นhex nut torque file pitch นะครับ แล้วเลือกตัวนี้ออกมานะครับ M14 นะครับ กดถูกต้องนะครับ ใช้ 2 ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกเหมือนเดิมครับ คือเลือกที่ผิวนี้นะครับ และผิวของนี้นะครับ เมสกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำการนะครับ ผิวด้าน นี้นะครับ และผิวด้านนี้นะครับ โอเคนะครับ กดกลับทิศนิดนึงครับผม โอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับทำเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเลือกผิวนี้นะครับ กับผิวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ กดโอเคนะครับ เลือกผิวด้านนี้นะครับ และผิวด้านล่างนี้นะครับ กดกลับทิศนิดนึงครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็จะได้นัดนะครับ ใส่ที่ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เลือกนะครับ ขึ้นไปเลือกนะครับที่โบว์นะครับ เลือกเป็น แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ แต่ผมนะครับขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกันครับ เป็น screw head นะครับ เลือกตัวนี้ มานะครับ diameter 10 นะครับ ความยาว 30 นะครับ กดถูกต้องนะครับ เลือกมาทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ เลือกมาชิ้นหนึ่งนะครับ ทำการนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คือ mate กันนะครับ ให้ส่วนนี้นะครับ mate กันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ กด ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกผิวของน็อตนะครับ คือผิวด้านนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงก็ได้ครับ แล้วก็ผิวของด้านในนะครับ คือผิวของอันนี้นะครับ ให้มัน confident กันนะครับ กดโอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ใส่น็อตเรียบร้อย ต่อไปนะครับ ทำการนะครับ เรียกน็อตมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ ขนาด diameter นะครับ 8 นะครับ 30 30 โอเคนะครับ เลือกมา 1 อันนะครับ กดทำการนะครับ mate กันนะครับ ที่ผิวนี้และผิวนี้นะครับ โอเคนะครับ กลับหัวนิดนึงนะครับ เลื่อนนี้ลงมาหน่อยนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ กดที่ ผิวของด้านบนตัวนี้นะครับ และ ผิวของด้านล่างตัวนี้นะครับ โอเคนะครับทำการสวมเรียบร้อยนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่ nut นะครับ เลือก nut อีกแล้วนะครับ ไปที่ hex nut นะครับ เลือก hex nut แบบ thin นะครับ เพราะว่า พื้นที่เหลือนิดเดียวเองนะครับ M8 นะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วเลือกนะครับออกมา 1 ชิ้นนะครับ เลือกที่ผิวนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านในนี้นะครับ กับผิวตัวนี้นะครับ เมทกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ เลือกที่กดโอเคกันนะครับ เลือกที่ผิวนี้นะครับ และ ผิวด้านนี้นะครับ ผิวนะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็ทำการใส่นัทเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่ล้อจักรยานนะครับ เลือกนะครับ ล้อจักรยานนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกที่ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าของจักรยานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำการครับหมุนตัวนี้นิดนึงนะครับ ให้ด้านนี้นะครับ ให้ตัวนี้นะครับ หมุนให้ ตรงกันนะครับ ลักษณะของตัวนี้นะครับ ทำการหมุนนะครับ โอเคนะครับ หมุนให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกที่ส่วนของ ขอบนี้นะครับ และ ขอบด้านบนนี้นะครับ กดเมทนะครับ แต่ไม่ต้อง confidence นะครับ แค่ concentric พอนะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำการนะครับ เลือกนะครับ Light Plane นะครับ Light Plane ของ พื้นผิวนะครับ Light Plane ของทั้งหมดนะครับ กับ Light Plane ของ ส่วนของล้อจักรยานนะครับ ส่วนของล้อหน้านะครับ ส่วนของล้อหน้านะครับ ก็คือ Light Plane ของล้อหน้านะครับ ให้นะครับ Confidence กันนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็จะได้ล้อมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับทำการนะครับใส่ยางนะครับ เลือกยางนะครับ ยางล้อนะครับอ๋อลืมปิดตัวนี้นะครับ เลือกยางล้อนะครับ ตัวนี้นะครับออกมา1เส้นนะครับ คลิกที่เส้นโค้งไหนก็ได้ครับ สักเส้นหนึ่งนะครับ กับโค้งนี้นะครับ ทำการนะครับเมทกันนะครับ เส้นโค้งไหนก็ได้นะครับ ทำการเมทกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เช่นเดิมครับ เลือก Light Plane นะครับ ของตัวนี้นะครับ และ Right plane ของ ยางนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับ ยางเราก็จะใส่นะครับ ก็ได้เป็นส่วนหน้าจักรยานแล้วครับ ขอบคุณครับ